รักตัวเองพูดง่ายแต่มันทำยังไงล่ะนะคะ มันอาจจะฟังดูง่ายแต่มันทำยังไงในเมื่อคนที่ไม่เคยรักตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าค่ะว่ามันหน้าตาเป็นไงหรอการรักตัวเองมันรู้สึกยังไง มันต้องทำยังไงนะคะ อันนี้เข้าใจเลยนะคะว่า เพราะเมื่อเราไม่เคยเข้าใจสิ่งสิ่งหนึ่งต่อให้เราอ่านหนังสือ ต่อให้มีคนมาพูดยังไงอะเราก็ไม่เข้าใจไงว่าสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ basic เลยค่ะ ถ้าหากว่าใครรู้สึกแบบนี้นะคะ รักตัวเอง step ที่1เลยนะคะ คือกลับมาดูตัวเองค่ะว่าวันนี้ตอนนี้เรารู้สึกยังไง นะคะ อะไรคือความต้องการที่แท้จริงของเรา แล้วเขียนลง journal เลยค่ะ จดลงสมุดเลยนะคะว่าวันนี้เราไม่ happy กับอะไรบ้างในชีวิต เราต้องการอะไรจากคนรอบตัวบ้างนะคะ เราอยากให้คน support เรา เราอยากให้ คนทำดีกับเรายังไง เราโอเคกับกลุ่มเพื่อนที่เราอยู่ด้วยไหม มีอะไรที่ไม่โอเค มีอะไรที่โอเคทำ list เขียนออกมาเลยนะคะ อยากให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้าง นี่คือการรักตัวเองแล้วนะคะทำไมมันถึงเป็นการรักตัวเอง เพราะคุณกำลังกลับมาใส่ใจสนใจไงว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต นะคะ โดยการเริ่มเขียนนี่แหละยังไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ แต่คนที่ไม่รักตัวเองจะเป็นไง คนที่ไม่รักตัวเองก็คือไม่สนใจไงว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไง แล้วก็ยังคงอยู่ในชีวิตแบบเดิม อยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมที่ toxic คนปฏิบัติกับเราไม่ดี โดยที่เราไม่ตั้งคำถามเลย นั่นคือคนไม่รักตัวเอง เราไม่ตั้งคำถาม เราหาแต่ข้ออ้าง เราหาแต่ข้ออ้างว่าทำไมฉันถึงออกมาไม่ได้ อยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปคาดหวังอะไรมากกว่านี้เลย นั่นคือไม่รักตัวเองถูกไหม เพราะฉะนั้น step แรกขั้นตอนแรกที่คุณเริ่มสงสัย คุณเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเฮ้ย เราต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆเลย ที่ทำให้ชีวิตเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ เราไม่ happy แล้วเราเริ่มไม่หมดความอดทนแล้ว เราไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นั่นคือ step แรกที่คุณเริ่มรักตัวเองละนะคะ เพราะคุณนึกถึงว่าถ้าคุณรักใครสักคนสิสมมติคุณมีลูกลูกสาวลูกชายอะไรก็ได้เนี่ย แล้วลูกคุณไม่ happy อ่ะคุณก็ต้องอยากพาลูกคุณออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ happy ใช่ไหมคุณต้องเข้าไปปกป้องเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยที่คุณเริ่มคิดอย่างเงี้ยคุณก็เริ่มที่จะปกป้องตัวเองละคุณเริ่มตั้งคำถามกับผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองแล้วว่ามันไม่โอเค แล้วคุณก็เริ่มคิดแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ฉันไม่รู้แน่ๆแล้วคุณเริ่มหาคำตอบแล้วนั่นคือ step แรกที่คุณเริ่มรักตัวเองแล้วนะคะ เขียนออกมาค่ะว่าอะไรโอเคอะไรไม่โอเคปีหนึ่งต่อจากนี้คุณอยากเห็นชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนั่นคือ step แรกนะคะและเดี๋ยวจะมาทำคลิปอื่นๆต่อไปแล้วแนะนำเลยถ้าอ่านต้องอ่านทั้งสองเล่มนะหยิบลงใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าต้องอ่านเล่มหนึ่งก่อนนะเล่มนี้รักตัวเอง Shine from Within ส่องแสงเจิดจรัสจากภายในเป็นหนังสือพัฒนา self-esteem ซึ่ง selfesteem คือการรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าและการรู้ว่าตัวเองรับผิดชอบผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองซึ่งมันเป็นตัวทำนายผลลัพธ์ในทุกด้านในชีวิตของเราเลยรวมทั้งเป็นพื้นฐานของความมั่นใจในตัวเองนะคะและรักตัวเอง selfesteem กดลงตะกร้าอ่านเลยค่ะถ้าทำได้2เล่มเลย